ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม
จากเครื่องบินจะพัง
ป่ะคุณ
อ่า ครับคุณ
ไปยัง
เดี๋ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาหา
ค่ะ
ค่ะ
คุณนี่แสบมากเลยอะ
แต่ตรงไหนครับคุณ
คุณแล้วผมจะซ่อมรถยังไงอะผมขอถามข้อหนึ่งได้ไหม ไม่มีเงิน
ฮะ
ไม่มีเงินติดตัวสักบาทคุณ คุณพาผมฟาร์มด้วยได้ไหม
ได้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 
โอเค
ติดลบเท่าไหร่นะ
หมื่นห้าครับได้ฟาร์มฟาร์มสักฟาร์มสักสองรอบก็หายแล้วครับ
โอเคครับ
เฮ้ยแต่มันน่าจะต้องกดมืออะ
อือฮึ
มันมีฟาร์ม
มันก็ต้องกดมืออยู่แล้วล่ะครับ
แล้วสภาต้องทำงานทุกวันเลยเหรอครับ
ก็หยุดวันจันทร์นะครับแต่ว่า ไม่น่าจะหยุด
แล้ว
ร้อนเงินน่ะ
แล้วมันต้องอยู่ถึงดึกวะครับ
ถึงเที่ยงคืนครับแต่ว่ามันก็อยู่ได้ยาว
อ๋อ
ๆรับเรื่องแบบพวกเทรดรถซื้อรถหรือว่าอ่าเข้าออกแก๊งเนี่ยได้ ไม่ได้สิเข้าออกแก๊งไม่ได้ก็พวกซื้อรถเช่ารถเนี่ยแหละได้ แล้วก็เรื่องแบบที่ลำลำกันแบบเมื่อกี้นั่นแหละ
อืม ตลกอ่ะคุณ
ทำไมอ่ะ
ตลกสิคุณเปิดตัวละหกหมื่น
ตลก แล้วคุณจะไปนอนตอนไหนครับเนี่ย
นอนพร้อมคุณนะครับ
โอ้โห
คุณนอนตอนไหน
ผมอยู่ยันเช้าครับคุณ
คุณอยู่ถึงเช้าเลยเหรอ
ใช่ ติดงานโอซีน่ะ
อ๋อพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนที่เป็นซีเรียลคือ น้องผมมันอยากให้นี่เฉยครับ
ใช่หรือเปล่าครับคุณ
ใช่ครับ จริงๆแล้วคนที่ชอบคือไอ้หน้ากากซามูไรครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ผมครับ ผมไม่ค่อยชอบเด็ก มันอยู่ตรงไหนอะคุณไหว้เนี่ยผมไม่เคยไปไหว้เลยนะ
เอาด
จริงคีรับ ไม่เคยไปไหว้เลย
คุณเห็นตรงใบกระท่อมไหม ตรงที่โพกัญชา มันอยู่ตรงที่โพกัญชาเลย
ไอ้ไอ้รูปตัวสีฟ้าๆปะ
ใช่ใช่ ถ้าคุณโชคดีคุณอาจได้สามหมื่นเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่เคยว่าได้สามหมื่นรอบนึงแล้วก็ได้กล่องเตรียมอาวุธสี่อัน
ตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันเป็นโชคดีหรือว่ามันเป็นโชคร้าย
ทำไมอ่ะ
มันก็โชคดีอยู่ครับที่ผมได้เบอร์คุณอะ
โอเคครับ
แต่ถ้าโชคแต่
หกหมื่นครับท่องไว้ครับหกหมื่นหกหมื่น
แต่เรื่องโชคร้ายอะ
คุณอย่าหาทำอย่างนี้อีกนะ
จะไปหาทำกับใครอีกแล้วครับ
เอ้ย
คุณจะให้ผมขอเบอร์ทุกคนในสภาเลยหรือไง
เอ้าคุณไม่ได้ทำอย่างนั้นเหรอครับ
ทำอย่างนั้นอะไรผมไม่เคยขอเบอร์สภาเลย ผมไม่เคยคิดจะจีบสภาเลยจนผมมาเจอคุณเนี่ย
โอ้โห โอเคครับเชื่อครับเชื่อ
มันมีใครจีบสภาบ้างล่ะครับ
ทำไมล่ะครับสะพานน่ากลัวตรงไหน
มันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกครับแต่ว่ามันก็ คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจีบกันหรือเปล่า เราต้องขับเข้าไปป่ะคุณ
เอาดีคุณคุณคิดดีๆนะ
เราต้องขับเข้าไปไหมหรือจอดนี้
จอดนี้ก็ได้วิ่งไปดีกว่า
อ๋อมันมีโอกาสได้สามหมื่นเหรอ
มีแต่ถ้า ซวยก็ได้ของเกลือครับ
มันสองชั่วโมงรีหนึ่งครั้งใช่ปะ
ใช่ครับ
สามแสน รอดูคลิปเลยน้องพรุ่งนี้ สภาทำรัก ชื่อคลิป ขอให้เราอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ
เอนะครับคุณ
ขอ ก็ขอให้เราอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ